นี่จับ มันของจับไปในนี่เลยพี่น้อง
เอาเลยเว้ยหมอ ข้าทนไม่ไหวแล้ว ข้าต้องเร่งรีบแล้ว เองจะเข้าหรือไม่เข้าเนี่ย ความจำข้าจะเต็มเลยนะ ตอน โอ้ยสองตัวมาเผชิญหน้ากันเอา ขางเบื้องซ้ายนะ จะเป็นฝั่งซ้ายนะจะเป็นสบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง Pheng Banna คือเก่าพี่น้องครับ มื้อนี้มาดักเก้งกับคุณพ่อครับพี่น้อง นี่ได้ก็เขาว่าสิชวนดักตอนแรกแต่ว่าเพิ่นน่ะชวนมาตอนนี้นะมันห้องกระตุ้งกระตุ้งโอ้ยบ่แม่นดักเก้งนี่พี่น้องลงนะฮะ สิมาลองขึ้นพี่น้อง อ้าวยุ่งเลยพ่อ เดี๋ยวจะเผาดึกของแม่ นี่จับได้นี่แม่ มันยุ่งนี่นี่นี่จับได้นี่จับเขาได้นี่ นี่นี่ เออ
ไม้ไปสม
มือใหม่นำกันพี่น้องเอาไม้ไม้นี่นี่นี่จับนี่จับเขานี่เออ นี่จะจับในนี่ นี่นี่เนาะ นี่นี่เออ
โอ้ยอะไรก็มึงบ่
บ่ได้มันยุ่งไหนเวลาจะมาอย่างนั้นเออสบายดีกล้องเขาได้ไหม
ไม่ใช่
สบายดี โอ้ไป
มัน
จับในนี้
ไม่ใช้ชนมัน
อ้าวไอพอไปแก้วได้นี่มันยุ่งไปเลยนี่นี่เขาให้จับในนี้
ไม่ใช่ชน
เวลาน่ะนี่เออมันสิยุ่งนี่นี่จับในนี้ เออนี่จับในนี้เดี๋ยวห่างก่อนพี่น้อง มือใหม่ก็มือใหม่มารวมตัวกันเลย บ่ทันที่ได้ตะของเลยพี่น้องมือใหม่มาห่าง กัดอีดเอาห่างเกงลืมลงสื่อมันพี่น้อง ไปขึ้นนะห่างขึ้นนกกระตุ้งมันห้องลายพี่น้องแถวนานี่ พอมันจับกินอีของเลย จับบ่ได้เป็นนี่จับ มันของจับไปในนี่เลยพี่น้องดิ พี่น้องเอ้ย
เนี่ยบุชง
ก็แล้วเพิ่นเลยเจ้าเอา ยุ่งไปเบิดทำนี่บ่ไปทางหน้าได้บัดนี้
มาพี่แล้ว
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องครับ ผมก็บ่เคยเห็น ห่างบ่วงแบบนี้จักเทื่อเลย ครั้งแรกในชีวิตเลยครับผม จักบ่วงหยังลืมแล้วพี่น้อง เมื่อกี้นี่คิดออกอยู่ ลืมไว้พี่น้องผมเป็นคนลืมไว้พี่น้องครับ โอ้ยลืมเลยเด้อบัดนี้ ผมลืมแล้วพี่น้องครับ เมื่อกี้นี่ย่างมาแต่เถียงน่ะยังคิดชื่อมันออกอยู่ บ่วงอันนี้นะ แต่พอมาห่างแล้วรถไปทางใหม่พี่น้องครับ คิดบ่ออกเลยบัดนี้ มึนเลย บ่วงหยังเด้ บ่เป็นหยัง ลืมกะช่างมันพี่น้องครับ เบิ่งนำกันพี่น้อง ว่ามันถืกบ่ห่างนี่ ถ้าว่าถืกหรือบ่ถืกก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยเด้อครับเด้อ นี่จะเป็นนกกระตุงตัวจริงเลยพี่น้อง ยืมเขามา อิหยังเนาะนี่ ฮะ ลุยเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิปกก่อนบัดนี้ ไปรีบมาดิพี่น้อง ในการแล้ว อ้าว เอาแล้ว โอ้ย ไปลุยต่อพี่น้องครับ เมื่อกี้นี่ฝนตก แล่นเกือบบ่ทัน ฝนตัวเฮาตกมาหน่อยเดียวแล้วเซาซ้ำพี่น้อง ปวดแขวนำมันเด้พี่น้อง โอ้ย ปวดแขวนำมันเด้นกตัวนี้ มันมายืนเบิ่งซื่อเด้นี่ เด้ หัวดำๆ มันก็บ่ได้ไกลกันปานใด มันเบิ่งหยังเด้ เข้านะแม่บักลูกชาย รวมเห็นโทรศัพท์บ่ คันเห็นโทรศัพท์มันต้องบิดปึ้งเลยพี่น้องเอ้ย มันบ่ฮู้ดอกว่ามันหยังเป็นหยัง เอาเลยเว้ยหมอ ข้าทนไม่ไหวแล้ว ข้าต้องเร่งรีบแล้ว เพราะว่าข้ามาดนแล้ว หมอว่า เฮ้ย เข้าไปแล้วตอนนี้ เอ้า หยุดดู หยุดดูซะงั้น เอา เดินลงป่าเขาจ้อยเลย เอาเรื่องไง ข้าจะทำยังไงดีตอนนี้ ให้ตายเถอะ โอ้ ยืนดูอีกแล้ว นี่มันของจริงหรือเปล่า หมอวะ หายแล้ว โอ้ เห็นหัวนะ จะเข้าไปตีก็ไม่เข้านะ เฮ้ย เฮ้ย อ้อมไปข้างด้านข้าง อ้อมไปแล้วพี่น้อง อ้อมไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เข้าไหม งานนี้จะเข้าไหม สองรอบแล้วเดินไปข้างล่าง ข้างหลังน่ะ เอ้า จังหวะนี้ยืนดู ยืนมองดูพี่น้อง ข้าจะทำยังไงดี หมอว่าได้ เอ้า เองจะเข้าหรือไม่เข้าเนี่ย ความจำข้าจะเต็มเลยนะ ตอนนี้เดินไปข้างหลังพี่น้อง มันไปยืนมองข้างหลังนะพี่น้อง มันว่าของจริงหรือของปลอมกันเนี่ย ทำไมไม่เห็นตีงเลยมันว่า ตัวนั้นก็ลงร้องส่งเสียงนะ มีสองตัวพี่น้อง มีสองตัว แต่ตัวนี้นะมันเดินกลับไปกลับมาหลายรอบแล้ว จะทำยังไงดีวะเนี่ย เอาจังหวะนี้ มีสองตัวมา ตัวหนึ่งร้องด้านซ้ายมือนะ ส่วนตัวที่พี่น้องเห็นนะ จะเป็นหุ่นเชิดของเราเอง หรือว่ามันเห็นคืนเราหรือเปล่าวะ พี่น้องว่าไง มันเดินมา 3-4 รอบแล้ว แต่มันไม่เข้าเลยพี่น้อง โอ้ย เจ็บ มองนะมันจริงๆ มันไปยืนดูมองข้างหลังนะ เอาแล้วพี่น้อง ตัวนี้มันตัวที่สองนี่มันมีความกล้าหาญมาก มากกว่าตัวที่หนึ่งเลยนะ มันเดินย่องๆเข้าไปเลย เอาจังหวะนี้ ยืนมองดูนะตอนนี้ เอา ข้าจะทำยังไง ข้ามาถึงแล้วข้าต้องเร่งรีบ เอาเข้าไปแล้ว เอาจังหวะนี้ โอ้ยสองตัวมาเผชิญหน้ากันเอา ข้างเบื้องซ้ายนะจะเป็นฝั่งซ้ายนะจะเป็น ตัวที่หนึ่งนะฝั่งขวา จะเป็นตัวที่สองนะพี่น้อง เอามันจะทำยังไงตอนนี้ หมอฝั่งซ้ายเดินเข้ามาแล้วพี่น้อง โอ้โห ตัวไหนมันจะเจ๋งกว่ากันพี่น้อง เอา เฮ้ย หัวกะโหลกใกล้ๆแล้วเอา มันจะทำยังไงเอาฝั่งขวาโอ้มันมีความกล้าหาญพี่น้องเอา มาตีกันเองซะงั้น เอาแล้ว เอามาไหลกันแล้วตอนนี้ หมอฝั่งซ้ายเนี่ยไม่มีความกล้าหาญเลย มันไม่เข้าไปพี่น้อง ตัวที่มาเมื่อกี้นี่ป๊บแล้ว บินหนีแล้ว จะทำยังไงดีวะเนี่ย ตัวที่มาเมื่อกี้นี้ มันก็ไหลไปแล้ว
เอาใส่แต่บ่ายโมงพี่น้อง บ่เข้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็4 โมงครึ่งแล้ว ปาโธ่ พอดีเป็น2 ชั่วโมงแหละรวมๆแล้วนี่ก็ได้ 2-3 ชั่วโมงแหละ มัน มานี่เลยนี่ มันบ่เข้านี่ มันหยุดจึกโลด ซอยเบิ่งนำกันแหน่พี่น้อง ว่าเฮาใส่บ่วงนี่ถูกอยู่บ่ บ่แม่นบ่วงนะอันนี้ ขึ้น ให้ดิเฮาก็ใส่ไปในนี่แหละ เป็นไงโอเคอยู่บ่พี่น้อง อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อเนาะ ถ้าว่าเฮาใส่บ่ถูกนี่ได้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าเฮาก็เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เฮาก็บ่เคยดอก ครั้งแรกในชีวิตนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตุ้งตุ้งจน4 โมงแลงยังบ่เข้าอยู่แต่ว่ามันจะเข้าเลยตัวหนึ่งมันมาแต่พุ่น มันมีตัว มันเห็นห้างไงนี่แหละ แก้วมันอยู่นี่มันมาไล่ตีนี่แหละพี่น้องเลยบ่เข้านะ ขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามและคอยคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะบ๊ายบายพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้า บ่มานอีกแล้ว <laughs> อดหัวจะบ่อยากได้บ่มันไล่ตีกันนะ